ไม่ใช่ก็กินแบบนี้เลย
วิธีทำ
ขั้นตอนใส่ปลานะคะ
หลานลุงพลนะคะบ่าวนุชหลานลุงพลทำกับข้าวสุดยอดอ้าว
เสร็จแล้วเนาะ ปิดฝาไว้นะคะ เนาะ
ปิดไว้แล้วนะคะ
ว่าปรุงเรียบร้อยนะคะปรุงเรียบร้อย
นี่มันก็จะหอมกลุ่นแล้ว
แล้วก็จะใส่เครื่องใส่ปลาลงไปนะคะใส่ปลาลงไปแล้วก็ ปิดฝาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสูตรต้มปลาซ่อนนะคะสีปลาซ่อนนาเนาะ จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เจ็ดนิ้วจะใหญ่
บอสตัวไอ้คนซื่อๆนี่ละ คนเปียกซื่อ
ไอ้คนภาษายังบ่มานะ
แล้วก็เฮ็ดคลิปตาก เนื้อแห้งอยู่
เนื้อแดดเดียวบ่
เสียงรถไฟมาคือเบาแท้ FC มา
เอาบ่เฮ้ยทำมาแต่งนี่
บ่ล่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาจะเลือกเนาะ
มาแต่ทางใดเนาะ
มาจากเมืองเลย
โอ้โห
ถ่ายได้อยู่บ่ถ่ายได้อยู่บ่
ขอถ่ายคลิปได้ไหมคะ
ขออนุญาต ถ่ายนะคะ
ลุงพันธุ์ถ่ายนะครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
สวัสดีครับ
ขออนุญาต
นะครับอยู่กับ
ก็มี
ถ่ายนะคะโอ้พี่น้อง
ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับเป็นพี่น้องที่มา
พี่น้อง FC
มานะคะ
จากจังหวัด
มาจาก
FC
เลย
จังหวัดเลย
มาจากจังหวัด
เนาะ
นะครับ
เลยนะคะโอ้โห
เมืองเลยทันแนวครับคุณแล้ว
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แอนแฟมิลี่นะคะสวัสดีค่ะโอ้วันนี้ก็มี FC นะคะมานะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ ลุงก็อยู่ข้างบนนะคะเนาะมาแล้วนะคะ FC คุณลุงคุณ
เก็บ ก่อนนะคะ FC
เพิ่งเดินทางมาฮอดมื้อนี้เนาะ
ป้านะคะเนาะ
จ้า
ตั้งอกตั้งใจมาจากเมืองเลยมันบอกครับผม
โอ้
ครับผม
มาค่ะมาค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับผม
เชิญเชิญเชิญนั่งก่อน
เอาเชิญนั่งก่อนครับนั่งทางพี่ก็ได้ตั้งพ้นไปจากห้องเลยจังหน่อยนะครับพี่น้อง
เชิญนั่งค่ะ
โอ้เพิ่นมีของฝากมาให้ด้วยพี่น้อง ยกของ สองถุงใหญ่เลยครับพี่น้อง
ของฝากของตอนมาเนาะโอ้ยทางจังหวัดเลย
โอ้ พอดีทางคุณลุงเพิ่นมุงหลังคาอยู่ด้านนู้นครับพี่น้อง
คุณลุงเพิ่นก็อยู่ อืม
ครับผม
อืม โอ
เดี๋ยวโทร้หาพี่สาวอยู่โน่นกัน แกอยากจะคุย
ค่ะ
ครับผม มีมาพบพูดคุยกับผู้ใดเป็นพิเศษไหมครับที่ตรงไหนครับหรือว่ามาพบคุณลุงโดยตรง
ทุกคน
อ๋อครับผมได้ครับมาให้กำลังอกกำลังใจทางคุณลุงเนาะ กับทางคุณป้านะครับผม
อืม
สวัสดีจ้า
ยากนะคะ มาแต่ใส่เนาะนี่
พี่แต่
จากเมืองเลย
เนี่ยลุงไทยบ้านนอกอะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมไทยบ้านนอกเด้อ
เออ พี่เลยนะคะพี่เขายิ้ม
ครับสวัสดีครับผม อยู่ ครับอยู่ดีสบายนะครับผม โอ้มีนาเนาะครับผมด้วยความยินดีครับ ครับผม
เดี๋ยว
ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพเด้อเจริญรุ่งเรืองนะครับ
เข้ามา
อยากจะไปเจอลุงพลด้วย
ครับผมก็พอดีคุณลุงเพิ่นมุงหลังคาอยู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
โอ้ยเขาห่มกับบ่เขาเนาะ
ไหน
ครับ คุณลุงอยู่
เนี่ยหลานป้าแตนเออใช่บ่าวนุบ่าว
ครับผมบ่าวนุ
แม่นบ่าวนุ
นุ
สวัสดี
ร้าน
รู้จักกันทุกคนเลย
ครับ
โอ้โห
ครับ
รู้ทุกคนเลยนะคะ
เพิ่นอยู่ประเทศใดเลยนะตอนนี้
ขอบคุณนะคะ
อยู่อังกฤษ
โอ้เพิ่นอยู่อังกฤษเนาะโอ
พวกหนูก็มาจากอัง้กฤษ
โอ
อ๋อมาจาก
โอ้ทางเอื้อย
้
อังกฤษนะคะ
ก็มาจากอังกฤษคือกันนะครับ
บินตรงมาจากอังกฤษเลยนะ
บ่มาเขาห่มแน่เนาะแดดหั่น
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวหาลุงพลแล้วโทรหาเด้อ เอาขนมมาฝากทุกคน
ค่ะ
ครับผม
ค่
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
หลายๆครับ
่ะ
ค่ะ
ขอให้เจริญเจริญครับผม
ร่ำร่ำรวยรวยเนาะขอให้เจริญเจริญร่ำร่ำรวยรวย
สวัสดีครับ แล้วน้องโจ้
น้องโจ้
เอ อรู้จักน้องโจ้เนาะ
สิไปหาลุงบ่พี่อะ
ครับผม
ไปหันแล้วเนาะ
คนยุ่งอยู่บ่ค่ะ
เพิ่น
น่าจะลงแล้วล่ะ
ก็ อันนั้นได้อยู่
น่าจะแบบ
คนลงจากหลังคาแล้วมั้งค่ะ
นะครับ
ก็สิบ่ยุ่งพุ่นล่ะแต่ว่ามันแดด
ย่างไปเบิ่งบ่
ครับได้แล้วครับเชิญเลยครับผม
บ่
ไป
ไปกันค่ะ
บ่ไปบ่
ไป
ไปค่ะไปไป
ครับ
ไปด้วยกัน
เอา
ไปไหมค่ะทูพ่อ
ขับรถไปก็ได้ครับ
จ้า
อ๋อเดินไปก็ได้ไม่เป็นไร
เดินไปก็ได้เอาที่สะดวกครับผม
นี่นะคะ FC มาจากจังหวัดเลยนะคะเนาะก็มาจากอังกฤษนะคะ
โอ้ยอยากจะมาหาตั้งนานแล้ว
ครับผม
มาจากอังกฤษนะคะ
มันโควิดเนาะ
อยากมาหาตั้งนานแล้วเนาะ
เพิ่นเป็นพี่น้องอยู่จังหวัดเลยนะครับเพิ่นมาอยู่อังกฤษครับพี่น้อง
แมน
นะครับมาฮอดเพิ่นก็เอาของมาฝากนะครับเป็นขนมนะครับพี่น้อง
ขนมนะคะถุง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
บักใหญ่เนาะ
อันนี้เราก็ยกไปให้พี่น้องเราอยู่นู่นด้วย
เพิ่นก็สิไป
จ้ะ
ที่ขนมนะ
ยกไปเลย
ยกไปเลยบ่
ยกไปเลยไปให้พี่น้องเราที่เมืองไทย
นี่ไปเลยนะ นี่ไปคนละถุง
เป็นของฝากที่เพิ่นนำมาฝาก
อันนี้บ่แม่นเนาะ ไปค่ะนี่ค่ะ
ที่เพิ่นจะได้
พี่น้องเราก็
ออนไลน์นะครับถึง
ของมาฝากนะคะนี่ค่ะ
ญาติพี่น้องที่อยู่
โอ้
ที่ด้วยเช่นกันนะครับพี่น้อง
นี่นะคะเราก็เดินไปนะคะ เดินไปนะคะเพราะว่าคุณลุงจะกินข้าวทางโน้นเนาะเราก็จะ ไปนะคะทักทายนะคะทางโน้นกันนะคะเนาะ เดินไปเดินไปเนาะ นี่นะคะ FC มาหาคุณลุงนะคะมาจากเมืองเลยนะคะ เป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ ชาวต่างชาติก็มานะคะ มาหาลุงนะคะเนาะ
ตอนนี้นะคะ FC ก็เดินนะคะเดินไปหาคุณลุง
เดินทางมานะคะด้วย
คุณลุงของบ้านแอนเนาะ
ความแดดร้อนนะคะแต่ยังดีนะคะยังมีมุงสังกะสีแล้วนะคะบ้านแอนแอน้เนาะ
โอ มือสังกะสีแล้วเนาะ
มุงสังกะสีแล้วพอได้นะคะพอได้หลบแดดหลบร้อนกันแล้วนะคะเนาะ นี่นะคะก็มี FC มาจากเมืองเลยนะคะนิกกี้เอาไหมนะดา
นิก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 
ดาเอานิกกี้มาดา
นิกครับ
นิกกี้นิกกี้
นิก
นิกกี
นี่ครับ
นิกกี้นิกกี้
นี่ครับ
เอาออกเลยน้ำต่อย
นิกกี้มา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 
เรียกอันนี้
ไปไป
ก่อนเร็ว
ไปไปไป นิกกี้ไปแล้วนะคะ
จับไว้ก่อนโจ้
จับไว้ก่อนโจ้เอ้ยมัดไว้ก่อนลูก
ล็อกไว้ก่อนครับ มันไม่ค่อยเห่าอันตราย
นี่นะคะ
มันดมกลิ่นแล้วมันกลิ่นแล้วมัน
ติดตามกันมาตั้ง2 ปีกว่า
นี่นะคะ FC ก็เอาขนมมาฝากนะคะ FC ก็เอาขนมมาฝาก
เข้าร่มก่อนค่ะ เชิญเข้าร่มก่อนนะคะ
น้อง Where you come from?
มีแล้วขนมของ
Where you come from?
เอาขนมมาฝาก
I'm from Derby.
Norway.
Derby, no, England.
England อังกฤษ England.
ดาร์บี้ไอ้ฟุตบอล
อ๋อ
ดาร์บี้เคาน์ตี้
Derby County.
Yeah, no, Leicester City.
Leicester City.
Yeah.
คุยกับแกหน่อยแกดีใจ
ครับ สวัสดีครับ
ว้ายเสียงว้ายเลยพี่น้อง
ดีใจ
ครับผม ครับ ครับผม เพิ่งลงจากหลังคาเมื่อกี้ ครับ
อุตส่าห์ตามมา
มามาเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนแดด
เข้าไปในร่มค่ะ
เข้าไปในร่มก่อน
เชิญเข้าร่มนะคะ
มันร่มแดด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 แรงนะคะค่ะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลย
เข้ามาพี่
ทำไมลุงพลตัวนิดเดียวอ่ะใส่
ตัวนิดเดียวบอ
เล็ก
ถ่ายรูปให้หน่อยเลย
ตั้งแต่มาอยู่จำปาดง
เอาป้าแตนไม่มีเหรอ
ป้าแตนไม่ได้มายัง
ป้าแตนไม่ได้มา
โก้ถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อย
อยู่บ้านอยู่บ้านบ้าน
เขา telephone
เอากล้อง
telephone please.
เดี๋ยวนะหนูถ่ายรูปกับแป๊บนึง อันนี้ถ่ายหนู
กันนะคะ